สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วิดีโอนี้เดี๋ยวผมแนะนำ Visual Studio นะครับ พอเราเปิดขึ้นมาครั้งแรกมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100%เพราะว่าผมมีโปรเจกต์ที่เปิดอยู่ก่อนแล้วนะครับ โปรเจกต์มันก็เลยจะอยู่ตรงนี้ ส่วนถ้าใครที่เพิ่งลงใหม่ ๆ มันจะไม่มีนะครับ ทีนี้ให้เราไปสร้างโฟลเดอร์เพื่อเก็บ source code นะครับ ผมจะไปที่ document นะครับ document แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อ course ให้เราทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเริ่มเขียนโปรแกรมกันนะครับ ตอนนี้เรามาเตรียมพื้นที่จัดเก็บก่อน ว่าเราจะเก็บ source code ของงานเราเนี่ยเอาไว้ที่ไหน ทีนี้ให้คุณเข้าไปในโฟลเดอร์ course นะครับ แล้วสร้างโฟลเดอร์ชื่อ nodejs to the moon ตั้งชื่อตามผมแล้วกันนะครับ เวลาที่เราไล่ปัญหาอะไรต่างๆ เผื่อผมได้รีโมทไปช่วย มันก็จะง่ายนะครับ ใครที่ลงคอร์สตัวนี้ ผมอยากให้ทำตามผมก่อนนะครับทำตามก่อน เพราะว่าเวลาเราติดปัญหาเนี่ย ถ้าไม่ทำตามนะบางทีมันช่วยยาก โอเคนะ ทีนี้ไปที่ VS Code ของเรานะครับ นะครับ แล้วก็กด Open Folder แล้วหลังจากกด Open Folder นะครับ ให้ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บ source code เมื่อกี้นั่นแหละ Node.js to the moon นั่นแหละ แล้วก็มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ว่าคุณเชื่อถือโฟลเดอร์นี้ไหมนะครับ ก็ให้กด yes I trust the other ปุ่มสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ กดไปเลย แค่นี้เองเราก็เตรียมการที่จะเขียนละ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้ทุกท่านทำตามมาเรื่อยๆ ให้ถึงสเต็ปนี้ แล้วก็เดี๋ยวพอถึงสเต็ปนี้เนี่ย เราจะมาเขียนคำสั่งกัน มาเรียนรู้นะครับพื้นฐานของการเขียนโปรแกรม JavaScript เพื่อที่จะพัฒนาโปรแกรมต่างๆบน Node.js โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันอีกทีในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน